คุณโดนัลด์ Trump หลังจากที่เมื่อปี สองพันยี่สิบ สาม ปีกว่าๆที่แล้ว คุณโดนัลด์ Trump ครับ เคยพูดประโยคนี้ฮะว่าจะแบน TikTok เคยพูดประโยคเลยบอกว่าไอ้ TikTok เนี่ยมันไม่ดีนะฮะจำได้ไหมเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ อ่ะบอกว่าอเมริกาเนี่ย must take aggressive action จะต้อง act แบบเต็มที่เลยนะ ต้องเข้มงวดเลยนะ แบบ aggressive เลยนะดำเนินการแบบเต็มรูปแบบกับเจ้าของ TikTok เลยนะ เพื่อที่จะปกป้องนะความมั่นคงของชาติของเรา จริงๆ แกเป็นคนเริ่มเลยนะ การแบน TikTok TikTok เนี่ย แล้วก็นำพามาสู่สมัยของไบเดนที่ตอนนี้ TikTok หลังชนฝาแล้วนะเลือกเอาว่าจะขายให้กับคนอเมริกัน หรือว่าจะออกไปเลย ตอนนี้ก็deadline ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ แต่ล่าสุดครับนะนักการเมืองมันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะนักการเมืองเป็นแบบนี้จริงทำไมนักการเมืองเป็นแบบนี้ ก็แกไปสมัคร TikTok ฮะตอนนี้เป็นข่าวฮือฮากันแบบอุตลุดเลยนะฮะแล้วก็นี่คือครั้งแรกที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไปมี Account TikTok แล้วก็โพสต์ TikTok คลิปแรกเล่นเอาแบบสุดยอดไปเลยนะ ผมพาไปดูที่โต่วยินเขาก่อนนะ นี่ฮะ นี่คือ TikTok ของโดนัลด์ Trump นะฮะ เปิดมาไม่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> มี follower ไปแล้วสองล้านแปดนะฮะ แล้วก็อ่ะให้ดูครับคลิปแรกของโดนัลด์ Trump มาแล้วฮะ นี่
The president is now the president is now on TikTok.
นี่ The president is now on TikTok นะ
The president is now on TikTok. My honor.
It's my honor นะฮะบอกว่ามันเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะที่มาอยู่ใน TikTok นะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะโดนลิขสิทธิ์มีเพลงเยอะ <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วจะแบนแต่ไงนะฮะท่านอดีตประธานาธิบดีก็ยังสมัครเลยนะฮะแล้วคุณจะแบนยังไงนะนี่คือนักการเมืองอย่างแท้จริงนะต้องบอกเลยว่าทำทุกวิธีทางเพื่อให้มันเข้าวินจริงๆนะเรื่องการเลือกตั้งนะฮะพูดอะไรไว้เนี่ยมันบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรเยอะนะวันนี้ก็กลับลำได้นะไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากมายนะแต่วันนี้เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นชอบอะแล้วเราต้องการที่จะเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นอะต้องสมัคร TikTok นะแล้ว TikTok เป็นอุปกรณ์ที่มัน Impact สุดๆนะในอเมริกาตอนนี้นะไบเดนเข้าไม่ได้นะคงมีการประเมินกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าไบเดนไม่ได้เข้า Trump เข้ามาใน TikTok Trump จะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ Pros and Con คงจะดีเบตกันในทีมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มองว่า Trump เข้า TikTok นี่แหละดีกว่า Trump ก็เลยจอย TikTok แต่ถ้าจอยแบบนี้เนี่ยมันคือการบ่งบอกว่าอะไรครับ ถ้า TikTok ยังคงอยู่รอดจนถึงสมัยหน้าแล้วทางคุณ Trump เนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยตอน TikTok ก็จะไม่โดนแบนหรือเปล่าเพราะ Trump เองก็ยังสมัคร TikTok มันจะแบนกันยังไงนะฮะเป็นอย่างเงี้ยน่าสนใจนะฮะเพื่อนๆคิดไงครับกับการมาสมัครนะ <laughs> สมัคร TikTok หลายคนบอกว่ากลืนน้ำลายตัวเองเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่คือสัปดาห์นี้ครับนี่มาปีนี้ผ่านมา สาม ปี is my honor นี่ <laughs> มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะบอกว่าอเมริกาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อจัดการกับเจ้าของ TikTok เนื่องจากมันมารบกวนความมั่นคงของชาตินะสามปีผ่านมาบอก is my honor นะฮะแล้วก็บอกว่า that was a good walk on right นะ เอ่อแกเป็นนัก marketer ที่ดีนะฮะแกเป็นนัก marketer ที่แกเล่นกับสื่อได้ดีเสมอนะฮะนี่คือสไตล์ของโดนัลด์ Trump ก็นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะสีสันที่แกวาดลวดลายเอาไว้นะฮะสำหรับการเข้ามาสมัคร TikTok วันนี้นะฮะ